ก่อนอื่นเริ่มจากการเตรียม พริกแกงไว้สำหรับผัดเผ็ดนะครับ ก็มีตะไคร้ข่ากระเทียมไทยนะครับ นี่เลยใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะครับ กระเทียมไทยใส่เยอะๆเลย แล้วก็พริกแห้ง เอาตามชอบครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ส่วนผมก็จะมีพริกสดด้วยนะครับ ประมาณสักสี่ห้าเม็ดปนกันไปด้วย อ๋อลืมไปครับ ต้องใส่เกลือไปด้วยนะครับ นิดหน่อย ใบมะกรูดครับ แล้วก็โขลกไปเลยครับ ได้ พอใจแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ โขลกให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่กะปินะครับ สักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็คลุก โขลกให้มัน ผสมกันให้เข้า เข้ากันดีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้พริกแกงไว้สำหรับผัดเผ็ดปลาไหลแล้วนะครับ นี่เลยครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ มาพอ จับหยาบนิดนึงนะฮะ หอมเลย เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอย่างอื่นกันต่อนะครับ นี่คือพระเอกของเราครับ ปลาไหลสามตัว เดี๋ยวจะล้างก่อนนะครับ ล้างน้ำก่อน เอาพวก เครื่องในมันออกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือผ่าท้องแล้วนะครับ ล้างน้ำควักเอา ไส้มันออกให้หมดเลยนะครับ ไม่เอานะครับไส้ ปลาไหลนี่มันจะ มีเมือกนะครับ เมือกที่ลื่นมากเลย เราต้องเอาเมือกมันออกให้หมดนะครับ บางคนอาจจะใช้ขี้เถ้า แต่ที่บ้านผมไม่มีขี้เถ้านะครับ ก็ใช้สกอตไบรท์นี่แหละครับ ลูดนี่ครับ ลูดสักสองสามรอบต่อตัวนะครับ แค่นี้เมือกมันก็ หายหมดแล้วครับ ไม่ลื่นแล้วคราวนี้ปลาไหล นะครับ นี่ครับ ลูดแบบนี้เลย ลูดไปเลยครับ ลูดปื๊ด ลูดปื๊ดนะครับ ทำให้เมือกมันหมด มันก็ไม่ลื่นนะครับ จากนั้นก็ล้างน้ำ ทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำเอาเมือกเอาเลือดมันออกอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหั่นครับ ก่อนจะหั่นแล้วก็กระดูกมันแข็งนะครับ ก็ทุบ ผมจะทุบสักหน่อยนะครับ ทุบที่ กระดูกสันหลังของมันให้มันแตกนะครับ เวลากินจะได้ไม่สะดุดกับกระดูกแข็งๆนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ หั่นเลย หัวไม่เอานะครับ ตัดทิ้งเลย หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ถ้าเล็กไปเดี๋ยวมันจะผัดยากครับ ถ้าใหญ่ไปมันก็จะ ไม่อร่อยนะครับ นะเอาประมาณสัก เซนถึงเซนครึ่งนะฮะ หางก็ไม่เอานะครับ ปลายหางทิ้งเลย หั่นแล้วก็เอามาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ล้างกับเกลือครับคราวนี้ ใส่เกลือไปสักช้อนครึ่งนะครับ จากนั้นก็ คลุกเคล้ากับ ปลาไหลนะครับ ล้างคลุกเคล้านะครับ เพื่อเป็นการดับคาว เลือดของปลาไหลกับกลิ่นดินที่ติดมานะครับ เวลาทำไปแล้วรับรองได้เลยครับ ว่าจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นดินเลยนะครับ จากนั้นก็ล้างน้ำสะอาดอีกสัก สองสาม น้ำนะครับ เพื่อให้หมด รสเกลือออกไปให้หมดเลย แต่ก็เดี๋ยวจะผัดได้เลยนะครับ โอเคได้แล้ว ต่อไปเรามาดูเครื่องปรุงอย่างอื่นครับ นี่ครับกระชาย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า หั่นแล้วก็ ใบยี่หร่านะครับ ผมหั่นเป็นชิ้นครับ เพราะใบมันใหญ่มากก็เลยหั่นเป็นชิ้น แล้วก็นี่พริกแกงที่โขลก เอาไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะรวน ปลาไหลก่อนนะครับ ใส่ใส่น้ำมันสักนิดนะครับ แล้วก็เอาปลาไหลที่เราล้างไว้แล้วเนี่ยลงมารวน พอให้มันสุกนะครับ วิธีนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เวลาผัดแล้วมัน มันจะไม่ ไม่เหม็นคาวนะครับ แล้วก็จะสุกเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าเรารวนไว้แล้วให้สุกระดับหนึ่งแล้วนะครับ พอสุกดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้นะครับ เราก็เริ่ม ผัดจากการเอาพริกแกงลงมาผัดนะครับใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกเตรียมไว้นะครับลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ ไฟลดไฟลงหน่อยนะครับให้ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆผัดไปครับผัดจนกว่ามันพริกแกงจะส่งกลิ่นหอมนะครับ เนี่ยฮะผัดไปเรื่อยๆผัดจนส่งกลิ่นหอมอะ ถ้ามันแห้งเกินไปก็เติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็น้ำล้างครกนะครับ เนี่ยผัดกลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เอา ปลาลงไปผัดได้เลยครับปลาไหลเอาผัดเบาๆนะครับค่อยๆพลิกคลุกให้เข้ากับเครื่องแกงนะครับ ผัดไปสักพักเลยนะครับ พอให้มันเข้ากันนะฮะ อ่าตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วมันแห้งก็เติมน้ำเลยครับน้ำล้างครกนะครับ เติมลงไป ยังไม่พออาจจะน้อยเกินไปเพราะเราจะ เพื่อให้แน่ใจว่า เนื้อปลาสุกดีใส่น้ำลงไปอีกนะครับ โอเคแล้วครับน้ำพอคลุกคลิกนะครับ เราจะผัดมันจะออกมาแห้งเองนะครับเดี๋ยวผัดผัดไปมันก็จะงวดลงไปนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วปรุงรสนิดเดียวนะครับประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะพอ ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยนะครับอันนั้นก็คลุกเครื่องให้เข้ากัน นะฮะ ค่อยๆคลุกครับ ลองชิมดู โอเคใช้ได้ก็ ผัดต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับใส่เครื่องเลยครับกระชาย พริกไทยอ่อนใบมะกรูดฉีกนะครับ โอเคไหมแห้งแล้ว พริกชี้ฟ้าครับเพื่อความสวยงาม แล้วก็นี่ก็คือปิดท้ายด้วยใบยี่หร่านะครับใส่จัดเต็มไปเลยนะครับหอมเลย จะหอมร้อนแรงดีมากเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผัดพอให้ใบยี่หร่ามันสลดจากนั้นก็พร้อมที่จะตักใส่จานได้แล้ว นี่ครับ อืมกลิ่นนี่สุดยอด เผ็ดจัดจ้านนะครับเนี่ย แบบแห้งๆเลยเครื่องเต็มอย่างนี้เลยนะครับผัดเผ็ดปลาไหลสูตร เชฟโบ้นะครับสไตล์เชฟโบ้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ <laughs>